โซ่สเตอร์ Husqvarna KTM ใช้แบบไหนได้บ้างแล้วราคาประมาณเท่าไหร่ เพราะวันนี้หลาย ๆ คนที่จะขี่เนี่ยกลัวเรื่องราคาโซ่สเตอร์อย่างมากครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นไงครับพี่จิ๋ว
โซ่สเตอร์นี่เว้ย ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับ
อืม
ราคามีตั้งแต่หลักพันจนหลักหมื่น หลักพันก็จะเป็น ไม่ได้เกี่ยวกับ performance นะมันเกี่ยวกับวัสดุ ถ้าเป็นหลักพันเนี่ยพวกเริ่มต้นเนี่ยใช้ของเหล็กก็ได้ที่ทำจากเหล็ก
ก็พันต้นๆเนาะพี่จิ๋วเนาะ
นะครับ ใช่พันต้น
ไอ้พวกไซส์เดียวไอ้520ไอ้พวก CIF KLX ใส่ได้เลยนะจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวนี้เข้าโรงกลึงบ้านเราก็กลึงได้
อืม
ไม่แพงแต่ว่าตัวที่มันแพงก็คือโซ่เราเรียกว่าโซ่เป็นแบบไหนโซ่เป็น O ring
อ่ะ
เป็น X ring
อืม
ถ้าเกิดถูกหน่อยก็ยืดง่ายเปลี่ยนบ่อยถ้าแพงหน่อยก็ใช้ยาวๆมันอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับ
อ๋อ อ่ะ อยู่ในงบ
อยู่ในงบก็ได้วันนี้อยากจ่าย 2,000 ก็ได้
อืม
ใครมียิ่งใครมี เพื่อนทำโรงกลึงเนี่ยเอาไปกลึงได้เลย
โอเค ค่อนข้างกระจ่างนะอันนี้พี่จิ๋วบอกเคล็ดลับเลยนะบอกเฮ้ยมึงเอาไปกึ่งเลยโอเคป่ะ
ใช่ไม่ต้องจ่ายแพงนะครับไม่ต้องจ่ายแพงรถพวกนี้
ไปด้วยกันได้
ไปได้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะรถพวกนี้เวลาแต่งอ่ะเขาไม่ได้แต่งโชว์ใครเพราะในอยู่ในป่าเราไม่โชว์ใครอยู่แล้วแต่ว่า
จบ อ่ะ
ก็แต่งเอา สมรรถนะเอา performance มัน
ดังนั้นคุณพอใจกับโซ่ CIF KLX ที่คุณใช้อยู่จะเอามาใส่พวกนี้ก็ใส่ได้นะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลครับจ่ายหลักร้อยหลักพัน ก็จบโอเคครับ